ครับสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับ หมอกวางนะครับ วันนี้มาผสมเทียม เอ่อหมอเรามาผสมที่ไหนนะวันนี้ วันนี้มาผสมเทียมที่ตำบลบ่อโพครับ นะครับระยะทางลงไปก็เป็นกิโลเลยครับ
ไปกลับได้อยู่ครับกิโลกว่า
ครับ ความลำบากก็นี่แหละครับเป็นกิโลนู่นน้อยๆไกลๆนะเขากำลังดึงวัวเข้าเข้าซองครับ เห็นเล็กๆอยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้เราเราเดินลงไปนะไม่เอารถไปนะครับ
อืม
ไกลเกือบเป็นกิโลเลยครับ
ลดลดลงไม่ได้ครับเดี๋ยวไปดูครับว่าทำไมถึงลงไม่ได้ ไม่รู้ว่าเขาปาดไปหรือยังนะเขาน่าจะปาดแล้วนะ เขาน่าจะปาดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าปาดแล้วลงได้ ถ้าไม่ปาดลงไม่ได้หรอก
นะครับใครคิดที่จะเป็นหมอผสมเทียมก็ดูเอานะครับ
ต้องซ้อมเดินเยอะๆ
ซ้อมเดินเยอะ บางที่รถเข้าไม่ถึงก็ หมอก็ต้องเดินเข้าเอาครับ
ต้องเดินครับเดิน โอ้โหมันแคบ ไม่ได้หรอก รถมันแคบ
เนี่ยครับทางมันแคบครับรถรถยนต์เข้าไม่ได้
ทางมันแคบ อืมมันแคบตรงคอขวดเนี่ย โอ้ทางมันดีแล้ว แต่มันแคบแค่นั้นแหละ
แล้วฝนตกนี่ขึ้นไม่ได้นะ
ไม่ได้หนีเลิกเลย ถ้าฝนตกอะ
เอ้ยวัวตัวนี้ดื้อจังเลยไม่ไปสักที
อืม ดูทาง
เนี่ยครับดูทางดูความชันครับ
ชันมากนะครับดูในกล้องอาจจะดูไม่ไม่ชันนะ
เนี่ยเนี่ยดูดูเทียบระดับเลยครับ เป็นกิโลนะครับมันเดินนะ
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
นะครับเขาจับวัวอยู่ข้างล่างนู่นนะครับ
วิถีเกษตรกรครับ วิถีหมอ ผสมเทียม วัวอยู่ที่ไหนเราก็ต้องไปให้หมด ดูแล เกษตรกรในพื้นที่รับผิดชอบและข้างเคียง โอ้โห
เดี๋ยวรอไปถึงคอกกันครับอันนี้มันมันไกลครับ ครับตอนนี้ใกล้ถึงแล้วครับ ก็นู่นนะจากระยะทาง นู่นจากตรงนู้น
รถคันเล็กๆด้วยนะครับ
ข้างบนนู้น
นี่ครับ
นั่นบอลลงมา
ก็ไม่รู้
อุ้ย ลงมาได้บ่ได้ครับหมอ
ฮะ
ลงมาได้บ่ครับ ไหน ทางข้างนอกนทางนะ
น่าจะได้แต่กลัวจะมาติดกลัวจะมาติดไอ้นั่นเนี่ย
น่าจะได้ ที
ตรงดินฝุ่นตรงนู้นอะ
อ่า
ดินฝุ่นตรงนู้นอะมันจะติดตรงนั้นแหละตรงฝุ่นๆนั่นแหละ เอาฝนตกเลย
ผมก็บอกรถไถจัดให้ได้นี่เดี๋ยวโมกวางนี่รถมานี่
เดี๋ยวรู้แล้วคันนี้พรุ่งคราวหน้านะเอาลงมาแน่ วันนี้ลงมาโซเวก่อน สำรวจเส้นทางก่อนสวัสดีครับ
ดีดีมันไม่แดดสิ
อืม โอ้
เข้ามาเขายัดเลย
เอาเลยเข้าคอกเลยเข้าซองเลย
เดี๋ยว น้ำ
แล้วปล่อยไปเดินเล่นไหมนะตากแดดอะ
ก็บไดจ้าได้บ่เป็นไรวะ เอามายัดได้ปะวะมาติกว่า
เดี๋ยววันนี้จะอธิบายเกี่ยวกับโรคไอ้โรคสกินนะครับที่ว่าเราพูดกันสั้นๆนะว่าโรคสกินนะครับที่เป็น ผื่นตามตัวหรือเป็นตุ่มตามตัวนะครับเราจะมา เล่าอาการหรือวิการให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไง และวิธีการป้องกันแล้วก็จะรักษายังไงเบื้องต้นนะครับเบื้องต้น เบื้องต้นเอาแบบแค่เบื้องต้นพอ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวให้วัวเข้าซองแป๊บนึงก่อน
น้ำจะมันครับน้ำ
ครับเลี้ยงวัว บนเขากับบรรยากาศ บนเขา
ดึงดึงสั้นดึงสั้น ดึงไปทางนั้น
อันนี้เจ้าของวัวกำลังเอาเข้าเข้าซองครับ ซองผสมเทียม
อืม เข้าสิโลก มางัดฝั่งนี้มางัดฝั่งนี้มางัดฝั่งนี้ มางัดฝั่งนี้ งั้นไม่เข้า
แนะนำ
หมอตีนะ
มอที่ยูทูบ
อ๋อ
มอที่ก่อเจริญทรัพย์
รู้จักไหม
อืม
มาเฟย
อืม หมอเตีย
ผมดูได้ครับ
อืม
แนะนำแนะนำจ้ะ
หมอกวางก็มีลง YouTube แล้วหมอกวางอ่ะ
เนี่ย
มีลงอะชื่ออะไรนะอะไรนะเชฟหนวดเหรอ
<laughs> อ่า
เนี่ยเขาช่องน้องเขา
อืม
สิบนัด
เออ
ตัวนี้ใส่อะไรครับหมอ
ตอนนี้ใส่เป็นชาโลเล่ครับชาโลเล่กลมครับ ชาโลเล่กลม ชาโลเล่กลมชุดนี้ดีนะครับนำเข้ามาประมาณสิบกว่าตัว สิบตัวหรือแปดตัวนี่แหละผมจำไม่ได้ นำเข้าจากเมืองนอกเลยนะครับนำเข้าทั้งตัวนะครับ ทั้งตัวนะครับเข้าทั้งตัวเลย เดี๋ยว
เออเห็นแล้ว
ตอนนี้ก็จะใช้เป็นน้ำเชื้อของ ซี เอช เอ หก เจ็ดหกหนึ่งนะครับเจ็ดหกหนึ่ง เนี่ยครับน้ำเชื้อเจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง
ก็งัดไป อ่ะกันยึด
เป็นพ่อวัวที่นำเข้าทั้งตัวนะครับนำเข้าทั้งตัว เลือดร้อยเลยนะครับนำเข้าจากต่างประเทศ ชุดนี้น้ำเชื้อดีมากให้ลูกสวยยาว ถ้าเป็นน้ำเชื้อของชาโลเล่นะครับของกรมเราไม่ไม่ไม่น้อยหน้าไปกับใครนะครับ แต่ของกรมเรามันเราเราขาดการโปรโมทแค่นั้นเองครับ ไม่มีรูปไม่ได้โปรโมทแต่ลูกออกมาสวยครับ สังเกตนะครับลูกไอ้ลูกผสมเทียมนะ ที่ออกตั้งแต่ปีที่แล้วกับปีนี้นะครับ จะเป็นน้ำเชื้อชุดใหม่ที่นำเข้ามา ลูกจะสวยกับทุกตัว สังเกตดูได้จะหนาและยาว
ช่วงนี้ตลาดของนครไทยก็ปิดหมดเลยเนาะหมอ
ปิดครับเพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิดครับ
ล็อกลงมา
โควิด สิบเก้า ครับ ทางผู้ว่าราชการก็สั่งปิดตลาดนัด
ยังไม่มีกำหนดเปิดเนาะ
ยังไม่มีกำหนดครับ ไปเรื่อยๆครับจนกว่าสถานการณ์โลก จะคลี่คลายลง
ใช่คนก็โควิดวัวก็โรคสกิน
มัดไว้ก่อนเนาะ
จับห่าง
เดี๋ยวจะอธิบายนะครับเกี่ยวกับ โรคสกิน ที่ว่ากำลังระบาดอยู่ทางภาคอีสานตอนนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงก็ไป search หาใน Google ได้นะครับ โรคสกินชื่อเต็มอะไรนะ ผมจำไม่ได้แต่ผมย่อเรียกย่อๆอะไรนะ
สลัมปีสกรีนเหรอใช่ไหม สลัมสลัมปีสกรีนเหรอ
เออประมาณนั้นนะครับ
ใช่ไหม
ลองลองลองไป search ดูนะครับว่าวิการโรคเป็นยังไงนะครับ อาการโรคอะครับวิการโรคก็คืออาการโรคมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาบอกเบื้องต้นดูนะครับว่า โรคอะมันเป็นยังไงมันเกิดขึ้นได้ยังไง โรคอะ โรค skin เนี่ยที่ว่าเราเรียกกัน
สั้น
สั้นๆ ติดหูติดหูเนี่ยโรค skin skin เนี่ย มันจะเกิดมาจากเหลือบแมลงวัน เป็นพาหะ โรคไอ้ตัวนี้มันจะรู้สึกว่าจะเข้ามาจากต่างประเทศนะครับไม่พม่าก็ลาวนะครับ พอเข้ามาปุ๊บ ก็ตอนนี้กำลังระบาดอยู่ในภาคอีสาน วัวภาคอีสานตอนนี้กำลังเป็นเยอะ เยอะมาก แล้วก็แนวทางการรักษานะครับถ้ามันเป็นปุ่ม ขึ้นมาเป็นเหมือนฝีเป็นพองๆขึ้นมาเนี่ย ให้ฉีดยาแก้อักเสบนะครับยาปฏิชีวนะหรือยาแก้อักเสบ หรือถ้าเกิดว่ามันเป็นเยอะมากแล้วเนี่ยให้ฉีดยา ยาถ่ายพยาธิด้วยนะครับฉีดยาถ่ายพยาธิคู่ไปด้วย เพราะว่าการฉีดยาถ่ายพยาธิไปเนี่ย มันจะทำให้ แมงวันมันไม่กวนครับ พอแมงวันมันไม่กวนแผลมันก็จะแห้งเร็ว เริ่มยัง
ๆอ่ะต่อจากเมื่อกี้หมอ
อ่าต่อนะครับเรื่องเกี่ยวกับโรคไอ้โรค skin นะครับ โรค skin นะครับมันจะเกิดจากแมลงวัน เหลือบ แมลงวี สิ่งที่ตอมนะครับนี่นะครับดูนะครับโรค skin นะครับมันจะเริ่มขึ้นเป็นผื่นๆอย่างนี้ก่อนนะแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้อันนี้เป็นแค่ฝีเฉยๆอันนี้ผมให้ดูเฉยๆว่ามันจะนูนๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับมันจะคล้ายๆแบบนี้นะครับแต่มันจะขึ้นทั้งตัวเลยมันจะขึ้นทั้งตัวเลยครับเนี่ยมันจะขึ้นทั้งตัวเลย พอเริ่มขึ้นเป็นผื่นแล้วขึ้นเป็นตุ่มปุ๊บนะครับ ให้รีบโทรหาปศุสัตว์อำเภอเลยนะครับหมอในพื้นที่รับผิดชอบนะครับ ให้เขารีบมารักษานะครับ เพราะถ้าเกิดมันเป็นเยอะปุ๊บนะครับวัวเนี่ย ถ้าเป็นตัวผู้ก็มีโอกาสเป็นหมันสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นตัวเมียก็มีโอกาสเป็นหมันสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นผื่นทั้งตัวเลยนะครับเป็นผื่นทั้งตัวเลย เหมือนเป็นจุดๆเหมือนโดนไอ้เหมือนโดนผึ้งรุมต่อยครับมันจะขึ้นเป็นผื่นแล้วก็เป็นจุดอย่างนี้นะครับทั้งตัวเลยจะเป็นจุดอย่างเงี้ยทั้งตัว ทั้งตัวเลยมันไม่ใช่เป็นแค่ภายนอกอย่างเดียวนะครับ หมอที่ว่าผมอ่านวิจัยมาแล้วนะครับคือมันจะเป็นทั้งตัวเลยข้างในก็เป็นในปอดในตับในอะไรก็เป็นมันจะเป็นตุ่มทั้งตัวในลำทรงลำไส้ในอะไรมันจะเป็นหมดเลย อย่าปล่อยให้มันเป็นนานครับพอเห็นมันเริ่มขึ้นเป็นผื่นปุ๊บอาการเริ่มซึมปุ๊บให้รีบโทรหาหมอและให้หมอรีบมาฉีดและรักษาทันทีถ้าอย่างนั้นมันจะเป็นเยอะพอเป็นเยอะแล้วมันจะไม่ฟื้นครับ พอมันไม่ฟื้นเสร็จปุ๊บโอกาสที่ว่ามันจะกลับมาเป็นแม่วัวใหม่มันจะไม่มี ง่ายๆเลย คือพอเริ่มรู้ว่าสมมติว่าบ้านในกอเป็น เราอยู่บ้านในขอเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยบ้านในกอเป็นปุ๊บเนี่ยพยายามให้เขาอะโทรให้ปศุสัตว์มารักษา ถ้าอย่างนั้นอะติดจากบ้านในกอเสร็จปุ๊บก็ต้องมาบ้านในขอในขอแล้วก็เนี่ยลามทั้งหมู่บ้านครับ เพราะว่าพวกนี้มันมาจากเหลือบแล้วเหลือบมันบินได้ไกล ดิ่งในเขตอำเภอนครไทยเนี่ยมันเป็นแนวป่าเขาครับพอฝนตกปุ๊บเนี่ยเหลือบจะเยอะมากเลยพอเหลือบมันเหลือบมันไปกินตรงแผลเนี่ยครับตรงแผลเนี่ยตรงเนี้ย แผลตรงเนี้ยที่ว่าเป็นหนองที่แตกออกมานะครับ อย่างในรูปในในรูปที่เราเคยเห็นนะ มันก็จะรับเชื้อเข้าไป มันก็จะกินเชื้อเข้าไปรับเชื้อเข้าไปปุ๊บแล้วคราวนี้มันก็ไปกัดอีกตัวหนึ่ง พอกัดอีกตัวหนึ่งปุ๊บไอ้ตัวนั้นก็จะเป็นต่อ มันจะเป็นอย่างเร็วมากเลย ถ้าเกิดเราไม่ตัดตั้งแต่ต้นลมเนี่ยมันจะเป็นเร็วมาก ยังไงอะวิธีการรักษานะครับ ถ้ามันเป็นปุ๊บ ฉีดยาปฏิชีวนะ เช่นยาแก้อักเสบนะครับ เป็นไดสเต็ปหรือยาอะไรก็ได้แล้วแต่เป็นยาแก้อักเสบ แล้วก็ฉีดยา ออกซี่ แล้วก็ ยา ถ่ายพยาธิไอโอมงไอโอเมกฉีดเลยครับ คือว่าเราต้องรักษาตามอาการ ถ้ามันเป็นมากเราก็ต้องรักษามาก ใช้ยามาก ถ้ามันเป็นน้อย เราก็ต้องรักษาน้อย ผมถึงบอกว่าให้รีบรักษา พอมันเริ่มขึ้นผื่นๆปุ๊บให้รีบฉีดยาเลย ถ้าฉีดปุ๊บมันรักษาหายได้ หายได้เร็ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ยอมฉีดปล่อยมันโอ้ไม่เป็นไรล็อกร้อยสองสามวันมันเป็นเยอะขึ้นมา หมอก็ไม่รับประกันนะครับ ว่ามันจะหาย ว่ามันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะ เพราะว่าลองนึกสภาพครับ มันเป็นปุ่มทั้งตัวเลย เป็นปุ่มทั้งตัวเลย แม้แต่ปอดลำไส้อะไรอย่างนี้มันก็เป็นหมด กระพุ้งกระเพาะมันเป็นหมดเลยข้างในมันเนี่ย ข้างในเนี่ยในปอดในที่โครงในเนื้อมันเนี่ยมันเป็นเหมือนกันหมดเลยเหมือนข้างนอกที่เรามองเห็นกับข้างในที่ที่มันเป็นอยู่มันเป็นเหมือนกัน คราวนี้มันจะรักษายาก ยังไงฝากด้วยนะครับ รักษา เป็นปุ๊บให้รีบรักษา ให้ตามหมอเข้ามาดู อย่าปล่อยให้มันเป็นเยอะ เพราะว่ามันรักษาไม่ได้ มันนาน มันอาจจะ แม่วัวมันอาจจะไม่กลับมาเป็นเป็นแม่พันธุ์ให้คุณละ ส่วนวัวตัวผู้ก็อาจจะไออาจจะเป็นหมันได้นะครับ โอเค แค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ